สิบสาม ปีที่เหมือนเทพนิยายเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการอำลาเลสเตอร์ซิตี้ของเจมี่ วาร์ดี้นะครับ จากนักเตะนอกลีกทำงานโรงงาน สู่ตำนานพรีเมียร์ลีก คือมันสุดยอดมาก มันไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอลนะผมว่า
แน่นอนค่ะ มันเป็นเรื่องชีวิต ความฝัน การไม่ยอมแพ้ด้วย
มีเกร็ดสนุกสนุกๆแง่คิดดีๆ เยอะเลยครับที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้
คือการเดินทาง สิบสาม ปีของเขากับเลสเตอร์เนี่ย มันครบรสจริง ๆ ทั้งช่วงที่แบบพีคสุดๆ แล้วก็ช่วงที่ยากลำบากมากๆ สะท้อนตัวตนความมุ่งมั่น แล้วก็เอ่อความภักดีที่หายากมากๆ ในยุคนี้เลยค่ะ
ลองย้อนไปจุดเริ่มต้นกันก่อนไหมครับ เหลือเชื่อมากจริง ๆ นะ จากลีกสมัครเล่นดิวิชั่น แปด นู่นเลย
ใช่ค่ะ ดิวิชั่น แปด แล้วยังทำงานโรงงานขาเทียมไปด้วยอีก
ครับ ค่าเหนื่อยแบบสัปดาห์ละ สามสิบ ปอนด์
สามสิบ ปอนด์โห น้อยมากเลยนะคะ และยังเคยโดนทีมเยาวชนอย่างเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ปล่อยตัวอีก
เพราะว่าตัวเล็กเกินไป คือเหมือนประตูความฝันมันน่าจะปิดไปแล้วนะตอนนั้น
อ้อจุดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือมันทำให้เห็นว่าการประเมินคนตั้งแต่อายุน้อยๆ เนี่ย มันก็พลาดกันได้นะ
จริงครับ แล้วพอเลสเตอร์มาซื้อตัวนี่ก็ โอ้โห
ใช่ค่ะ ปี สองพันสอง จ่ายไป หนึ่ง ล้านปอนด์
สถิติโลกเลยนะสำหรับนักเตะนอกลีกตอนนั้น
เป็นการเดิมพันที่เสี่ยงมากค่ะ ตอนนั้นมีแต่คนแบบเออตั้งคำถามกังขาไปหมด
แม้แต่คุณต๊อบ อัยยวัฒน์เจ้าของทีมเองก็ยังเคยสงสัยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เคยมีข่าวออกมาแบบนั้นเลยค่ะ
แต่พอมาถึงเลสเตอร์ช่วงแรกๆ ก็เกือบไปไม่รอดเหมือนกันนะครับ ได้ยินว่ามีหลงระเริงไปบ้าง
ก็คงเป็นธรรมดาค่ะ คือพอได้ชื่อเสียงเงินทองมาเร็วๆ มันก็อาจจะมีเป๋ไปบ้าง มีข่าวว่าดื่มหนักมาซ้อมสาย
ครับ แล้วจุดเปลี่ยนมันคืออะไรครับ ที่ทำให้เขากลับมาได้
จุดสำคัญเลยคือการที่คุณต๊อบ อัยยวัฒน์ค่ะ เข้าไปคุยกับเขาแบบตรงๆเลย ถามแบบว่าจะให้โอกาสที่ได้มา มันจบลงแบบนี้จริงๆเหรอ
โหคำถามนี้แรงนะ แต่คงได้ผล
เหมือนหมัดน็อกเลยค่ะ เอ่อกลับมาคิดแล้วก็รู้ว่าต้องตอบแทนสโมสรที่เชื่อใจเขา
เหมือนเป็นการให้โอกาสครั้งที่สอง แล้วเขาก็คว้ามันไว้ได้เต็มๆเลย
ใช่แล้วค่ะ หลังจากนั้นก็คือเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
มุ่งมั่งสุดๆ พัฒนาตัวเอง โดยเฉพาะไอ้เรื่องความเร็วของเขานี่แหละที่แบบ
จุดเด่นเลยค่ะ สิบห้า เมตรแรกนี่ใครก็กินเขายาก
ราชา สิบห้า เมตรแรกเลยก็ว่าได้นะ และยังมีเรื่องขำๆ อย่างดื่ม Red Bull สองกระป๋องกับเอสเปรสโซ่ก่อนแข่งอีก อันนี้จริงไหมเนี่ย
<laughs> ก็อาจจะเป็นเคล็ดลับส่วนตัวเขามั้งคะ เป็นรูทีนสร้างความมั่นใจ แต่ที่แน่ ๆ คือความทุ่มเทนี่แหละที่มันเห็นผล
ครับ แล้วมันก็ส่งผลจริง ๆ พาทีมเลื่อนชั้นได้
ค่ะ แล้วก็ไปถึงจุดสูงสุดเลย คือเทพนิยายแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบห้าสิบหก
อัตราต่อรอง ห้าพัน ต่อหนึ่ง ไม่มีใครเชื่อ
ช็อกโลกจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมป์ เอฟ เอ คัพอีก
สุดยอดจริง ๆ ครับ แต่มีอีกเรื่องที่ผมว่ามันสุดยอดไม่แพ้แชมป์เลยนะ คือความภักดีของเขา
อ่า ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก
คือยุคนี้นักเตะย้ายทีมกันง่ายมาก เพื่อนร่วมทีมชุดแชมป์ก็ทยอยไปทีมใหญ่กันหมด
ค่ะ มีข้อเสนอดีๆ เข้ามาตลอด ทั้งจากทีมใหญ่ในอังกฤษ หรือแม้แต่เงินมหาศาลจากซาอุ
แต่อาร์เซนอลก็เคยยื่นมาใช่ไหมครับ ตอนนั้นฮือฮามาก
ใช่ค่ะอาร์เซนอลเลยนะ แต่เขาก็เลือกที่จะอยู่ต่อ
ปฏิเสธหมดเลย แม้กระทั่งตอนที่ทีมตกชั้นเขาก็ยังอยู่
เนี่ยแหละค่ะที่มันน่าทึ่งมาก คำพูดที่เขาเคยบอกว่าเลสเตอร์ให้โอกาสผมตอนไม่มีใครรู้จัก ผมไม่ทิ้งพวกเขา เขาทำจริงๆ
โอ้มันซึ้งนะ
มันคือการกระทำที่พิสูจน์คำพูดค่ะ การตัดสินใจอยู่ช่วยทีมในแชมเปี้ยนชิพทั้งที่อายุ สามสิบเจ็ด แล้ว
แล้วก็ยังเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีม พาทีมกลับมาพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง สุดยอดจริง
มันมากกว่าเป็นความเป็นมืออาชีพแล้วค่ะ มันคือความผูกพัน ความกตัญญู ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรของเมืองนี้จริง ๆ เขากลายเป็นแบบจิตวิญญาณของเลสเตอร์ไปแล้ว เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ไม่ยอมแพ้
ๆ เป็นเหมือนตำนานเดินได้เลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นแบบอย่างว่าความสำเร็จมันไม่ได้วัดกันที่ถ้วยอย่างเดียว แต่มันคือการสร้างเรื่องราว สร้างความผูกพันกับที่ที่เชื่อมั่นในตัวเรา สถิติยิงเยอะๆ หลังอายุ สามสิบ หรือยิง สิบเอ็ด นัดติด มันก็สุดยอดนะคะ แต่สิ่งที่คนจะจำคือหัวใจนักสู้กับความภักดีนี่แหละ
ผมว่าเรื่องราวของวาร์ดี้มันเป็นบทเรียนชีวิตที่ดีมากๆเลยนะ คือคนที่ไม่ยอมแพ้ไม่ให้ใครมาตัดสินอนาคต คว้าโอกาสที่สองไว้ได้
รู้จักจุดแข็งตัวเอง พัฒนาให้สุด
แล้วก็เลือกทางที่ตัวเองเชื่อมั่น แม้มันจะสวนกระแสคนอื่นก็ตาม
เรื่องของเขามันเลยทิ้งคำถามให้เราคิดต่อนะคะว่า ในโลกที่ทุกอย่างมันเร็วมันเปลี่ยนไปตลอดแบบนี้ อะไรคือความสำเร็จหรือความภักดีที่แท้จริงในทางเดินของแต่ละคน
น่าคิดนะครับ การเลือกทางเดินแบบวาร์ดี้มันให้อะไรกับมุมมองชีวิตของเราได้บ้าง ก็เป็นเรื่องที่น่าเอาไปขบคิดกันต่อนะครับ
A burning spirit they'll never know.